สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัตนกรคงหวัง วันนี้หนูจะมาอ่านมานะมานีค่ะ บทที่ 18 ผู้กล้าหาญ เจ้าของร้านอาหารพอใจการทำงานของเพชรจึงมาตามให้ไปทำงานอีก และจะเพิ่มค่าจ้างให้เป็นครั้งละ 10 บาท ลุงรู้จักมักคุ้นกับเจ้าของร้านดี และเห็นว่าเพชรอ่านหนังสือได้บ้างแล้ว สมควรจะไปทำงานหาเงินช่วยพ่อแม่บ้าง จึงอนุญาตให้ไปทำงานเฉพาะคืนวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา เพชรดีใจที่จะได้ไปหาเงินช่วยพ่อแม่อีกแรงหนึ่ง และเห็นว่าเวลา 3 ทุ่มยังไม่ดึกนัก คงจะมีคนเดินผ่านไปมา พอจะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางกลับบ้านได้ เพชรคิดว่าคงจะช่วยพ่อแม่หาเงินได้เฉลี่ยสัปดาห์ละ 30 บาท ถ้าเขาเรียนหนังสือได้มากแล้วจะขออนุญาตลุงไปทั้ง 5 คืนตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ และจะเรียนหนังสือเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็พอ คืนหนึ่งมีแขกมาอุดหนุนที่ร้านมากกว่าปกติ เจ้าของร้านจึงขอให้เพชรทำงานต่ออีกสัก 1 ชั่วโมง จะให้ค่าแรงเพิ่มอีก 5 บาท เพชรดีใจมากที่จะได้เงินถึง 15 บาท เขาทำงานต่อจนเวลาประมาณ 22 นาฬิกาเศษจึงกลับบ้าน พอเดินพ้นตลาดเห็นบ้านเรือนส่วนใหญ่ปิดไฟนอนกันเงียบ เพชรจึงเดินตัดไปทางซ้ายไปทางด้านหลังที่ทำการไปรษณีย์ พอจะข้ามสะพาน เขามองเห็นชายสองคนยืนซุ่มอยู่ใต้ซุ้มไม้ริมถนน ไฟฟ้าตามถนนมีแสงสลัวสลัว ทำให้มองเห็นหน้าชายสองคนนั้นไม่ถนัด เพชรใจหายคิดว่าขโมยมาดักปล้นเงิน จึงแอบดูอยู่ที่พุ่มไม้ข้างรั้ว ชายสองคนยืนซุบซิบกันอยู่อย่างมีพิรุธ เพชรปักใจว่าทั้งสองคนต้องเป็นคนร้ายแน่ เขายืนนิ่งไม่กล้ากระดุกกระดิกเพชรรีบ กัดกระดุมเสื้อที่ใส่เงิน กลัดกระดุมเสื้อที่ใส่เงิน และกุมไว้แน่น ใจนึกภาวนาขอให้มีตำรวจหรือผู้คนเดินผ่านมา แต่ไม่มีใครเดินผ่านมาสักคนเลย ทันใดนั้นเสียงระฆังที่สถานีตำรวจบอกเวลา 23 นาฬิกาชายทั้งสองลอดรั้วเข้าไปในที่ทำการไปรษณีย์สองคน คนหนึ่งหิ้วปี๊บเข้าไปด้วย เพชรมองเห็นคล้ายๆปี๊บน้ำมันก๊าซ สักครู่หนึ่งเขาได้ยินเสียงคนร้องอย่างเจ็บปวด เพชรไม่รอช้ารีบวิ่งไปที่สถานีตำรวจโดยเร็วแล้วเล่าเหตุการณ์ที่เขาได้พบให้ตำรวจฟัง ตำรวจสามนายจึงรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับเพชร ตำรวจและเพชรเสียเวลาหลายนาทีกว่าจะไปถึงที่การไปรษณีย์ เขาเข้าไปอย่างเงียบๆ พบคนงานที่เฝ้ายามถูกทำร้ายและถูกมัด มีสภาพน่าเวทนามาก และเห็นชายทั้งสองกำลังช่วยกันเทน้ำมันก๊าซตามพื้นกระดาน ตำรวจทั้งสามนายเข้าจับกุมได้ทันที ชายทั้งสองไม่มีโอกาสใช้อาวุธต่อสู้หรือขัดขืน เพราะประหม่าและชะล่าใจว่าไม่มีใครเห็น เพชรช่วยตำรวจแก้มัดคนงานซึ่งบาดเจ็บมากจนสลบและนอน นิ่งราวกับศพ ตำรวจนายหนึ่งรีบนำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอย่างรวดเร็ว ส่วนตำรวจอีกสองนายนำคนร้ายไปสอบสวนที่สถานีตำรวจ เขาให้เพชรไปด้วยเพื่อบันทึกคำให้การและจดชื่อตำบลที่อยู่ไว้คนร้ายทั้งสองคนตกเป็นผู้ต้องหาในข้อหาวางเพลิงสถานที่ราชการ ถือว่ามีความผิดขั้นร้ายแรง ทั้งสองคนพยายามแก้ตัวแต่ไม่รอดพ้นข้อหาเพราะมีพยานหลักฐานชัดแจ้ง ตำรวจสงสัยว่าเขาอาจจะมีแผนการทำลายความมั่นคงของชาติในโอกาสต่อไปก็ได้ ก่อนที่คนร้ายทั้งสองจะเข้าห้องขัง เขามองเพชรอย่างพยาบาทและสาปแช่งเพชรต่างๆ นานาตามนิสัยพาล แต่เพชรไม่รู้สึกวิตกเขากลับภูมิใจที่มีโอกาสขัดขวางการกระทำของคนร้ายใจบาป ตำรวจยกย่องชมเชยเขามากเพราะการกระทำของเขาเป็นการช่วยป้องกันอันตรายที่จะเกิดแก่บ้านเมือง แล้วตำรวจนายหนึ่งก็พาเขาไปส่งถึงบ้าน พ่อแม่ของเพชรพร้อมด้วยลุงและวีระยังนั่งคอยเพชรอยู่อย่างเป็นห่วงต่างภาวนาให้เพชรกลับบ้านมาอย่างปลอดภัย พอตำรวจและเพชรไปถึงทุกคนตกใจคิดว่ามีเรื่องร้ายเกิดขึ้นแก่เพชร ตำรวจเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังและชมเชยเพชรว่าเป็นคนกล้าหาญทำประโยชน์ให้แก่ทางราชการโดยเป็นหูเป็นตาให้แก่ให้ตำรวจให้เจ้าหน้าที่ ทุกคนดีใจและภูมิใจในตัวเพชรมาก รุ่งขึ้นนายอำเภอและสารวัตรใหญ่หัวหน้าสถานีตำรวจพร้อมกับนักข่าวหนังสือพิมพ์มาหาเพชรเพื่อมอบเงินรางวัลจำนวน 2,000 บาท พร้อมทั้งให้โอวาทว่าให้รักษาความดีไว้ตลอดไป และทางอำเภอจะรายงานให้ทางราชการประกาศคุณงาม ความดีของเพชรต่อไปด้วย นักข่าวหนังสือพิมพ์ก็ถือกล้องเข้ามาถ่ายภาพเพชรและครอบครัว ของเขา เพื่อลงข่าวในหนังสือพิมพ์ให้ รู้ทั่วกัน นายอำเภอทราบว่าลุงเป็นผู้อุปการะครอบครัวของเพชรก็บอกให้พ่อแม่ตั้งใจทำงานอยู่กับลุงและเลี้ยง ลูกทุกคนให้เป็นคนดีอย่างเพชร เมื่อทราบว่าเพชรและน้องๆไม่ได้เรียนหนังสือจึง แนะนำให้ไปเข้าโรงเรียนโดยเร็ว เพชรและน้องๆจะได้เรียนหนังสือ มีวิชาความรู้เพื่อไปประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต หากขาดเหลือสิ่งใด ก็จะหาทางช่วยเหลือทั้งสองผัวเมียก้ม ลงกราบดีใจ น้ำตาไหลทุกคนพลอยดีใจ และปลื้มใจกับเพชรด้วย แบบฝึก ฝึกอ่านคำที่ใช้ไม้ตรี ปี๊บ เจี๊ยก โป๊ก โป๊ะ โต๊ะ น้ำมันก๊าซ ฝึกอ่านคำที่มีทอทหารทอธงพอพานปอปลาสะกด ประมาท เวทนา พยาบาล แพทย์อาวุธ พิรุธ สภาพทับศัพท์ ภาพ ธูป รูป ทวีป ประทีป สัปดาห์ ฝึกอ่านคำที่ใช้อักษรย่อ นจุดอ่านว่า นาฬิกา ดจุดชจุด อ่านว่าเด็กชาย ดจุดยจุดอ่านว่าเด็กหญิง ลจุดลจุด อ่านว่าโรงเรียน พจุดสจุดอ่านว่าพุทธศักราช มจุด อ่านว่าเมตร กมจุดอ่านว่ากิโลเมตร กกจุดอ่านว่ากิโลกรัม ฝึกอ่าน มีพิรุธหยุดแก้ตัวแสงสลัว กลัวคนร้ายหลายนาทีมีกระดุม ซุ้มประตูซุ่มดูเขาเข้า ขัดขวาง วางแผนการอ่านบันทึกนึกชมเชย ไม่ เคยประมาท ใช้น้ำมันก๊าซบังอาจวางเพลิง เป็นหูเป็นตา ไปมา หาสู่ รู้จักมักคุ้น คุณงามความดีมั่งมีศรีสุข กระดุกกระดิก แม่ให้ฉันเฝ้าบ้าน เป็นหูเป็นตาแทนแม่ พ่อรู้จักมักคุ้นกับ คนในหมู่บ้านดี พ่อที่มีคุณงาม ผู้ที่มีคุณงามความดีสมควรที่จะได้รับการชมเชย พระจันทร์ส่องแสงสลัวสลัว เพราะเมฆบัง สารวัตรใหญ่เป็นหัวหน้าสถานีตำรวจ ประจำอำเภอ เราไม่ทำร้ายตอบใคร เพราะเราไม่พยาบาท ขอบคุณค่ะ